ยกใจหันนะ
ฮะ เด้อเกษตรกรเด้อ สำหรับ ผู้ที่เลี้ยงงัวเฮา ครับ
เพราะว่าห้ามเขาแอบ
เพราะว่าหลังอาการ การคลอดลูกมาแล้วนี่บางตัวมันให้ลูกเพิ่นก็บ่แสดงการเป็นสัดเลยนะครับ ตัวนี้บ่แม่น ลูกเพิ่นจักเดือนละแม่
ฮอดสิฮอดปีแล้วนะ
ฮอดปีแล้ว
สิฮอด
ฮอดปียังบ่แสดงการเป็นสัดอยู่
บ่
แต่รอบก่อนรอบก่อนผมไปเฮ็ดฮอร์โมนให้กะนานคือกันได้เนาะ
จังเห็ดสิ
เออนานคือกัน
เออผมเฮ็ดให้แล้วก็ฮอดโปรแกรมฮอดรอบก็มาขึ้นเนาะ
แม่น
แล้วก็จังผสมเนาะ
แม่น
จังได้ลูกเพิ่นน่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่ามารอบนี้คลอดลูกปีนึงเนี่ยลูกก็บ่ทันได้บ่ทันได้ขึ้นอยู่
บ่
<laughs> ครับ
ต้องมารู้เรื่องนี้
ก็แสดงว่า เพิ่นก็ต้องกระตุ้นและอีกแล้วครับเป็นอันนี้เนาะ เพราะว่ารอบที่แล้วเพิ่นก็กระตุ้นเพิ่นจังได้กลับมาการเป็นสัดครับ
แม่น
เพราะว่าการกระตุ้น การเป็นสัดนี่ครับ หลังจากที่งัวเฮาคลอดลูกนี่บางตัวมันบ่ขึ้น
เออ
เฮาก็ต้องกระตุ้นการเป็นสัดให้เพิ่นก็ได้แต่สองกรณีงัวสาวบัดนี้งัวสาวแต่เพิ่นบ่ บ่ถึงอายุสองปีกว่าบางตัวมันปีปลายๆปีหรือสองปีนี่ต้นๆนี่เพิ่นก็แสดงการเป็นสัดแล้วบางตัวนี่ สามปีก็บ่ขึ้นเด้
แม่น
ครับฉะนั้นครับถ้าเฮาอยากได้ลูก ในแนวไว้เฮาก็ต้องกระตุ้นการเป็นสัดให้เพิ่น กระตุ้นร่างไข่เพิ่นบัดนี้ครับเลยถ้าเป็นงัวสาวก็
กระตุ้นอะไร
กระตุ้นแล้ว
งัวสาวนี่บางตัวของเมียจักโตไอ้จักจักปีแล้ว
สองปี
สองปีกว่า
สองปีก็เป็นสาวสาวเต็มที่แล้วก็พ่อกระตุ้นได้ครับ เนาะครับเนาะ
แล้วจะเป็นที่ว่าลูกลูก
พ่อกระตุ้นพ่อ พ่อกระตุ้นแล้วนี่
ลูกมันใหญ่ตัวนั้นกับพวกกระตุ้นกัน
กรณีกระตุ้นนะครับ
แม่มันน่ะ
กรณีถ้าสูตรกระตุ้น ตัวนี้นะกระตุ้นนี่ กรณีสัตว์ที่มีลูกแล้ว
อืม
โปรแกรมนี่ก็มีโปรแกรมเหมือนกันกรณีสัตว์มีลูกแล้ว จะฝังฮอร์โมนเจ็ดมื้อก่อนก่อนที่ผมบอกอันฝังให้ตอนนั้นเนาะแม่เนาะ
แม่น
กรณีนี่ตัวนี้สัตว์ตัวนี้มีมีเคยมีลูกแล้วนี่ฝังเจ็ดมื้อหรือสิบสองมื้อก็ได้ แต่ตัวนี้
เจ้าจ้างสิว่าผสมให้มันอีกบ่
ตัวนี้กระตุ้นกระตุ้นเจ็ดมื้อเด้อแม่เด้อพอฝัง มามาจับหางกันนะครับพอฝัง
พวกหรือว่ากระตุ้นมาอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังไปเด้อ พอพอฝังแล้วครับ พอพอฝังแล้วนี่ ตามโปรแกรมการเหนี่ยวนำนี่ผมจะฝังให้มือนี่อีกเจ็ดมื้อแม่ถอดเด้อครับเด้อ โดย แท่งซิลิโคนฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนครับฝังเข้าไปกระตุ้น ร่างไข่เพิ่นให้เกิดการเป็นสัดนะครับ เจ็ดมื้อถอดพอหลังจากนั้นนะครับสามสี่มื้อเพิ่นก็จะแสดงอาการเป็นสัดตามโปรแกรมแต่บางโตครับบางโตจะเป็นอาการเป็นสัดอยู่ในช่วงฝังก็ก็เป็นก็ได้กัน
แม่น
ให้สังเกตหลักๆคือถ้า ถ้าอยู่ในช่วงเฮาฟังนี่เฮาสังเกตอาการก็ได้ครับถ้ากระตุ้นฮอร์โมนถ้าร่างกายเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นจะแสดงว่าให้สังเกตหลักคือหนึ่ง อวัยวะเพศเพิ่นจะบวม ครับ
บ่คันแม่นเพิ่นเป็นสัดน่ะเพิ่นโคมตัวนั้นโคมตัวนี้โลดดอก
บวม นั่นแหละคือสัตว์แสดงอาการอยู่ถ้ามีอาการบวมนี่ให้สังเกตแล้วบวมและมีน้ำเมือกใสๆนั่นแหละให้คิดสันนิษฐานเลยว่าเพิ่นแสดงอาการเป็นสัดแล้ว ครับเฮาก็ทำการถอดฮอร์โมน พอทำการถอดแล้วนี่ อีกจักมื้อ หรือสองมื้อจังผสมก็ได้ คือคือ คือจะผสมได้คือสี่สิบแปดถึงเก้าสิบหกชั่วโมง มื้อที่สองน่ะไป ครับ มื้อที่สองมื้อมื้อแรกก็สี่ชั่วโมงมื้อมื้อที่สองก็เป็น อันสี่สิบสี่ สี่สิบแปดชั่วโมงแต่จังสมก็ได้ว่าคักมื้อที่สองแล้วจังสมหลังหลังอาการเป็นสัดนี่หลังเฮาเห็นเพิ่นเห็นถอดแล้วนะครับ อันนี้กรณีที่งัว เคยได้ลูกได้บัดนี้กรณีงัวของแม่เป็นงัวสาวบัดนี้ครับ
มีสองสองแบบ
แม่นกรณีของกรณีของแม่เป็นงัวสาวเพราะว่าตัวนี้ร่างไข่เขาต้องเบิ่งร่างไข่เพิ่นสมบูรณ์ปานใด กระตุ้นจังใช้เวลานานแน่โปรแกรมของงัวสาวนี่ต้องสิบห้าวัน สิบสองถึงสิบห้าวันแต่นี่เจ็ดถึงเจ็ดถึงสิบสองวันแต่งัวเคยได้ลูกแต่กรณีงัวสาว สิบสองถึงสิบห้าวันแต่ให้คักคือสิบห้าวันจังจังถอด คือว่าคักสอดไว้หั่นน่ะสอดแท่งฮอฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนไว้อยู่หั่นครับ อยู่ในช่องคลอดเพิ่นนี่แหละครับสอดไว้ให้เพิ่นแซ่
ชอบ
อยู่หั่น
มันบ่เป็นอีหยังจังสิ
สิบห้ามื้อแม่จังถอดแต่อยู่ในช่วงสิบห้ามื้อจะต้องสังเกตอาการเบิ่งหนึ่งคันมีน้ำเมือกใสๆบวมๆแสดงว่าเพิ่นแสดงการเป็นสัดแล้ว เว้าคัก ในนับไปเลยจากมือเฮาสอดแท่งนี่นะสอดพวกฮอร์โมนเข้าไปนี่มือที่สองเบิ่งไปเลย ครับอยู่ในช่วง เอาอันโตฮอร์โมนอยู่ในช่องคลอดเพิ่นให้เจ้าเบิ่งโลดว่ามีน้ำเมือกใสๆก็แสดงว่าเพิ่นแสดงอาการเป็นสัดแล้ว ถ้าตัวใดขึ้นแบบเต็มที่มันจะฮ้องไว้นี่ซุ่มแสดงงัวตัวนี้ฮ้องเนาะแม่เนาะ
บ่ฮ้อง
บ่ฮ้องกันบ่
มีแต่โคม
กะกะชัดเจนกะบ่เป็นหยังหมายความว่าเพิ่นขึ้นชัดเจนหรือเพิ่นบ่ฮ้องก็สร้างแต่ว่าโคมก็แสดงว่าชัดเจนอยู่แต่ว่าถึงกรณีที่ แสดงอาการเป็นสัดแบบสัดเงียบคือบ่ฮ้องบ่โคมแต่ให้เบิ่งหลักๆคือน้ำเมือกกับอวัยวะเพศเพิ่นบวม นั่นแหละคืองัวเว้าคักบ้านเฮางัวขึ้นอยากผสม ทางวิชาการงัวแสดงอาการเป็นสัด เด้อให้เข้าใจเด้อธรรมศาสตร์เด้อ ครับแต่ตัวนี้ประวัติ ประวัติตัวนี้เคยเคยกระตุ้นฮอร์โมนมาแล้วจังได้ลูกจังได้ผสม <laughs> ได้ลูกมาเป็น
อยากกระตุ้นอีกแล้ว
ลูกมาปีนึงแล้วก็ยังเสยอยู่หีก็เหี่ยวอยู่ <laughs> ว่าหวานๆเนาะหียังเหี่ยวครับว่าวิชาการอวัยวะเพศเพิ่นก็อันเหี่ยวๆแหละเออ เนาะเข้าใจเด้อเกษตรกรเด้อครับเด้อให้เข้าใจธรรมชาติของสัตว์เฮาบัดนี้หน้าที่เกษตรกรเด้อครับเด้อเฮาจะต้องเฮ็ดซองบังคับสัตว์ไว้นี่เฮ็ดซับซองไว้เพื่อประโยชน์ของเกษตรกรเฮาเอง เพื่อกรณีฉุกเฉินอย่างหนึ่งอย่างใดเฮ็ดวัคซีนหยังรีดนมคลอดลูกงัวเป็นบาดเป็นแผลเฮาก็ทำการเข้าไปใส่ประโยชน์จากซองนี่แหละครับเด้อโอเค เข้าใจ เดี๋ยวผมจะทำการเหนี่ยวนำการเป็นสัดให้ครับ ผม หลังจากนั้นเจ็ดมื้อแม่ถอด หลังจากถอดแล้วก็สามสี่มื้อก็ตามรอบโปรแกรมเพิ่นจะแสดงจะอาการเป็นสัด
ชอบอาการ
แต่อยู่ในช่วงเสียบกับฟังแล้วกับแม่กับแนมสังเกตอาการเพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์แล้วเขาเคยได้แล้ว โอเคเนาะโอเคโอเค ครับผมครับครับครับ